จ่องน้ำจากบวก เอาสายยางจ่องน้ำ จ่องลง มาใส่หม่องดักปลา <laughs> มันสิเป็นหม่องดักปลา จ่องน้ำมาสิ น้ำมันก็สิไหลลง ปลาซิวนะ ปลาซิวมันก็สิเต้นลง เอา เต้นออก <laughs> มันเต้นออก เอ้ย มันเต้นออกหลายกว่าเต้นเข้าบ่นี่ <laughs> แต่มันเต้นสูงอยู่ ต้องเฮ็ดอันนี้สูงกว่านี้ มันก็เต้นอยู่ เต้นมาเรื่อยๆ อยู่ นี่ต่ำพอดี ต้องเฮ็ดคานหม่องนี้สูงกว่า จั่งซั้นมันเต้นออก เฮ็ดมาสูงกว่า เฮ็ดขึ้นสูงมาแล้ว มีแต่เต้นเข้ามาอยู่บัดนี้ แต่นี่ฮอด 6 โมงแลงนี่ก็สิพอหมกอยู่ มันก็บ่เต้นออก แต่ข้างล่างเอาหินถ่วงลงให้มันนั่นฮอดพื้นเนี่ยมันจั่งบ่ออก ถ้าแม่นน้ำมันแฮงกว่านี้มันก็สิเต้นหลายกว่านี้นะ อันนี้มันเต้นดุ้งเด้งดุ้งเด้ง บางอันก็เต้นบ่ขึ้น แต่ก็โอเคอยู่ นั่งเบิ่งมันโดด มันกระโดดใส่นี่ ทีละโต ทีละโต <laughs> ตึงโดดออก ตึงโดดออกโดดเข้าอยู่ท่านี้ มันสิโดดออกหลายกว่าบ่ บ่ค่อยโดดปานใด มันโดดบ่ฮอด น้ำอยู่ไกลโพดว่ะ เดี๋ยวเด้อ